สวัสดีครับ วันนี้มดเอ็กซ์จะพา เอฟ ซี ทุกท่านมากราบขอพรขอโชคลาภกับ องค์หลวงพ่อทวดองค์ใหญ่ที่สุดในโลก ที่วัดห้วยมงคล หัวหินประจวบคีรีขันธ์กันนะครับ โดยองค์หลวงพ่อทวดหน้าตักกว้าง เก้าจุดเก้า เมตร สูง สิบเอ็ดจุดห้า เมตร อยู่บนฐานสูง สาม ชั้น กว้างยาวด้านละ เจ็ดสิบ เมตร ซึ่งการจัดสร้างโดยพระอาจารย์ไพโรจน์ ประภัสโร เจ้าอาวาส เพื่อน้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษาครบ หก รอบ และได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้อัญเชิญพระนามาภิไธยย่อสกประดิษฐานหน้าองค์รูปหล่อหลวงพ่อทวด นอกจากนี้ ภายในวัดยังมีอนุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ช้างเอราวัณแกะสลักจากไม้มงคล เก้า ชนิด ท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่ และไอ้ไข่ ไว้ให้ได้กราบไหว้ขอพรขอโชคลาภและร่วมทำบุญทำกุศลกับทางวัด ถ้าชอบวิดีโอชุดนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ